วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายกรกฎ ธำรงวงศ์สวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดนครราชสีมา นายภัทราวุฒิ ปเคธาติ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ สอบข้อเท็จจริงนายจ้างจำนวนสองราย เพื่อประกอบการรับคำร้องครเจ็ด และให้คำปรึกษาข้อกฎหมายแรงงานแก่ลูกจ้างจำนวนหนึ่งราย
ระบบนอกระบบให้รู้กันมาตรฐานแรงงานรวมทั้งสวัสดิการ ลูกจ้างนายจ้าง